มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บริษัท โซนี่รับสมัครพนักงาน รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่ ตอนนี้บริษัท โซนี่เป็นบริษัทที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับผลิตเครื่องเสียงรถยนต์ ระบบแผนที่นำทางติดรถยนต์ ได้มีการเปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตนะคะเพื่อเข้าทำการที่สวนอุตสาหกรรมบางกะดี จังหวัดปทุมธานี มีรายละเอียดในการสมัครดังนี้นะคะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต หนึ่งพัน อัตรานะคะ รายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน คุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ หญิง วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไป อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตรขึ้นไปค่ะไม่มีโรคประจำตัวและสายตาปกตินะคะ ทำ โอ ที และเข้ากะกลางคืนได้ค่ะ รายได้ปกตินะคะ ค่าจ้างวันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท บวกค่าตอบแทน สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม บาท รวมเป็น สามร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สาม บาทต่อวันนะคะ เงินขยันรายเดือนเดือนละ เก้าร้อย บาท ค่ารถนะคะ ยี่สิบสี่จุดสามเก้า บาทต่อวันค่ะ ค่าอาหารวันละ สามสิบ บาท ค่าอาหาร โอ ที วันละ สามสิบ บาทค่ากะกลางคืนวันละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อวัน สวัสดิการนะคะ ข้าวเปล่าฟรีค่ะ อาหารราคาถูก มีบริการรถรับส่งพนักงาน ยูนิฟอร์ม ของขวัญวันเกิด งานเลี้ยงปีใหม่ ท่องเที่ยวประจำปี เงินชมเชยพิเศษประจำปี สถานที่ปฏิบัติงานนะคะ ที่บริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ผู้ที่สนใจสมัครงานพนักงานฝ่ายผลิตบริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด สามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่จุดรับสมัครงานหน้าคลินิกบางกะดี จังหวัดปทุมธานีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ